We gotta put our hands down and let's dance. We gonna dance all night. We gonna dance all night. Dance all night. Hey mom, hey mom, เช็คสิเช็คสิเช็คคนเนี้ยพาว Hey mom, hey mom, เช็คสิเช็คสิเช็คคนเนี้ยว้าว
ค่ะทางโปรเมดนะคะก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลปิยเวชนะคะที่ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ให้ความไว้วางใจในผลิตภัณฑ์เรานะคะให้เป็นเกียรติในการให้เป็นรางวัลกับผู้ชนะเลิศในกิจกรรมดีๆนะคะอย่าง Modern Mom Society บอกรักแม่ผ่านเพลงนะคะ
แต่เธอจะรักต้องรักมัมก่อน
ของบีล่ะคะก็จะจะกอดคุณแม่ค่ะก็เราเชื่อว่าสัมผัสเนี่ยเออมันเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันได้แล้วก็บอกถึงความอบอุ่นแล้วก็ห่วงใยนะก็รักแม่ค่ะอยากให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่กับเราได้นานๆเลย
Love me, love
ค่ะพอดีมีคนส่งลิงก์เข้ามาให้นะคะเราก็รู้สึกสนใจแล้วก็คลิกเข้าไปดูในลิงก์นั้นเราก็ได้มาฟังเพลงซึ่ง เขาบอกรักแม่ด้วย ด้วยความคิดถึงคุณแม่ซึ่งก็ตรงกับใจเรา
รักของเธอก็ไม่ไม่
ที่บอกรักแม่ก็จะกอดแม่ นะคะกอดแม่ทุกวันค่ะ
ก็มีมีเอ่อ message มาทางเมลอะนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจอะค่ะว่ามีสามารถให้คอมเมนต์ได้ในเพลงบอกรักแม่แล้วก็สามารถแสดงความรู้สึกให้คุณแม่รู้ได้ผ่านทางเว็บของโรงพยาบาลปิยเวชอะค่ะก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็คลิกไลค์ในหน้าแฟนเพจนั้นนะคะ เอ่อปกติแล้วเนี่ยเวลาวันสำคัญอย่างเช่นวันแม่ที่ผ่านมาเงี้ยค่ะก็จะพาแม่ไปทานข้าวนอกบ้านอะนะคะแล้วก็ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ครอบครัวของเราได้ได้ใกล้ชิดกันอะนะคะเวลาใช้เวลาว่างในในณวันโอกาสพิเศษแบบนี้อะค่ะ
M O M mom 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 Hey mom, hey mom, เช็คสิเช็คสิเช็คคนเนี้ยพาว Hey mom, hey mom, เช็คสิเช็คสิเช็คคนเนี้ยว้าว Love me, love my mom.